ดีครับ นี่ครับแบบไม่เขย่าขวดนะครับเนี่ย พร้อมใช้แล้วครับพร้อมใช้ผสมรดแล้วครับ ไม่ได้มาประมาณ15 วันนะครับ15หรือ10 วันนี่แหละ เพราะว่าเข้ากะ กลางวันครับไม่ได้มา ว่าแต่เข้ากะกลางคืนมาหาป่าเลยครับ มาหาป่า พออยากให้เพื่อนๆรู้ครับ ผมก็มาเรียน เพิ่มเติมกับป๋านะครับ มีโอกาสได้มาเรียนกับป๋าตลอดครับ ครับ ตั้งแต่ก่อนมายัง แตงโมครับแตงโมยังไม่ขึ้นครับขึ้นเลยครับนี่เขียวเลยครับ นี่ครับ
อันนี้มันมีสีแดงด้วยเสร็จแล้ว
ครับ
จุลินทรีย์เนี่ยมันจะกินกันเอง
อ๋อ
จากสีเขียวที่แรกใช่ไหม
ครับสีเขียวสีแดงครับ
เนี่ย พอจุลินทรีย์สีแดงมันแข็งแรงกว่ามันก็จะไปกินสีเขียวหรือสีเขียวมันไม่ต้องการอากาศมันก็จะนอนก้น
อ๋อครับ
นะ
แต่ก่อนเป็นสีเขียวนะครับนี่เขย่า
นี่มันก็พอเขาจะมันนอนก้นมันก็เป็นสีเขียว
ครับ นี่เห็นไหมครับ
เสร็จแล้วมันก็ขึ้นมา
ที่ว่านี่เป็นสีเขียวครับ
แต่ดูแล้วมันผสม
เพราะว่าจุลินทรีย์
ทั้งสองอย่างรวมกัน
ครับ
อย่างไหนเยอะกว่าแข็งแรงกว่ามันก็จะกินอีกตัวหนึ่ง
ครับ นี่แหละครับ สุด คลิปก่อนก็เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเพราะว่าอันไหนแข็งแรงกว่าจับเป็นสีนั้นนะครับ ป่าแนะนำนะครับ ถ้าเราเขย่า จะขึ้นอย่างนี้ครับสีเขียว
เพราะว่าสีเขียวมันจะ
นี่ครับ
ไปนอนก้นตัวสีเขียวมันไม่ต้องการอากาศ
เพราะว่าสีเขียวมานอนก้นครับนี่สีเขียวมานอนก้นนะครับ ผมก็มาเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมเพราะว่าอยู่โรงเรียนผมก็ได้ประมาณ13 ลิตรแล้วครับ13 ลิตรแล้ว นะครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ